เฮ้ย ก่อนจะดูคลิปจะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องอายามะด้วยนะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ AYAMA Capital นะครับ วันนี้อยู่กับ Deck Profile Dark Irregular V นั่นเอง โดย Dark Irregular นี่ก็คือทำตามคำขอนะครับ จะเป็นยังไงมาดูกันครับผม วันนี้แอดโอนะครับ เป็นคนแนะนำเองเลยนะ โอเคเราเริ่มกันเลยครับสำหรับตัวเริ่มนะครับ ตัวเริ่มก็เป็นตัวเริ่มไรจั่วนะ ตอนนี้มีตัวเดียวอยู่ก็ใช้ตัวนี้แหละครับ ส่วนตัวของ trigger นะครับ จะเป็นตัวของคีสี่เอ้ยคีแปดดอสี่ฮิวสี่นั่นเองนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่แนะนำให้ใส่เป็นตัวของคีเจ็ดดอห้าหรือคีหกดอหกนะครับ เนื่องจาก Dark Irregular เนี่ยอ่าค่อนข้างใช้ soul เร็วมากนะครับ ชาร์จ soul เร็วแล้วก็ deck หมดเร็วนะครับ ใส่ดอเยอะก็ทำให้ deck หมดง่ายนะครับ อาจจะทำให้เราแพ้เพราะ deck เอาได้นะครับ ไม่ได้ว่าเราแพ้เพราะว่าโดนตีตายนะ ก็แนะนำให้เป็นตัวของคีแปดดอสี่ฮิวสี่นะครับสำหรับคนอื่นที่ถนัดแบบไหนก็เอาตามสะดวกเลยนะครับโอเคไปต่อกันที่เกรดหนึ่งนะครับ เกรดหนึ่งทางแอดโอเนี่ยจะใส่เป็นตัวของใบแรกนะครับ เป็น Dimension Creeper ครับ หรือก็คือน้องเมือกน้ำมูกอะไรก็เรียกกันตามสะดวกนะครับ ใส่ไปก่อนเลยสองใบนะครับอ่าทำไมใส่สองใบนะครับ ก็เพราะว่าตัวของ Deck Dark Irregular เนี่ยจะมีตัวของทูสเวนเนี่ยที่ช่วยในการเก็บ dam ได้หรือเก็บ drop ได้นะครับ เพราะฉะนั้น Dimension Creeper จะอยู่ไหนก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอขอแค่อยู่ในสนามเห็นในสนามก็พอ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของวลีโคลลัสนะครับ ใส่ไปก่อนเลยสามใบ ตัวนี้นะครับเราจะใส่ตามทูสเวนนะ งั้นก็แปลว่าทูสเวนเราใส่สามนั่นเอง ตัวนี้ก็ตัวเก่านะครับเอาไว้เพิ่ม soul กับเอาไว้ปั๊มพลังให้ vanguard นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นตัวของซักคิบัสแห่งการยั่วยวน ตัวนี้นะครับมีความสามารถเอาไว้หาเกรดสามนะครับ เนื่องจาก deck นี้นะครับมีเกรดสามที่จำเป็นต้องมีนะครับ เพราะฉะนั้นเลยต้องใส่ไปก่อนเลยสามใบเพื่อช่วยนะ ต่อไปก็เป็นตัว damage ของเรานะครับ อย่างโดลินเดอะฮัสเตอร์นะครับ ทางรถจะใส่ไปเลยสี่ใบนะครับ เป็นตัวที่เอาไว้ช่วยในการปิดเกมนะ โอเค ไปต่อกันที่เกรดสองกันเลย เกรดสองนะครับ ก็ใส่ไปก่อนเลยสี่ใบตัวนี้ ด้วยตัวของ Werewolf Seeker นะครับ ใส่ไปเลยสี่ใบ เนื่องจากตัวนี้เล่นง่ายเนาะ แล้วก็เป็นตัวที่ต้อง ride van นะ ก็ตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้ ride van เนาะ เมื่อตีชาร์จสองเนี่ย เป็นอะไรที่สำคัญนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจำเป็นเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวของทูสเวนตัวนี้นั่นเองนะครับ เป็นตัวที่เอาไว้ช่วยนะครับ ในการเก็บของที่เราที่เราต้องการนะครับ จาก drop หรือ dam เข้า soul ได้นั่นเอง โอเค แล้วก็เป็นตัวนี้เลยครับ Grim the Reaper นะครับ ใส่ไปก่อนแค่สองใบนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เอามาช่วยในการ retire นะ แล้วก็เพื่อ Werewolf ไม่ขึ้นก็ ride ตัวมันก็ได้นะครับ มาได้ soul charge เหมือนกันเนาะ deck นี้จะเน้นการชาร์จ soul ให้สูงนะครับ ต่อไปเป็นใบสุดท้ายครับ อย่างตัวของโรเดีย ตัวนี้นะครับเป็น promo นะสำหรับคนที่ไม่มีจะใส่เป็นทุสเวนสี่แล้วก็เวมสามก็ได้ แต่ทางนี้จะมีอยู่สองใบก็เลยเอาออกอย่างละใบใส่โรเดียไปแทนนะครับ ก็จะช่วยในการทำ damage แล้วก็สามารถเอาไว้ยืน rear guard พลังหนาๆได้นะครับ โอเค ไปต่อกันเลยนะครับ ไปต่อที่เกรดสามเกรดสามนะครับ ก็จะเป็นตัวของตัวแรกเลยก็เป็น Fifth Element นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปิดของ deck เรานะครับ ใส่ไปแค่สองใบนะครับ เพราะว่ามันชาร์จ soul บ่อยนะ ยังไงยังไงชาร์จส่วนใหญ่ก็ต้องติดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้ ride นะครับ อย่าง Demon Eater นะครับ ใส่ไปเลยสี่ใบ เพราะว่าเราจะในในการเอามา ride เนาะ ตัวนี้จะเป็นตัว ride แรกนะครับ ในการเล่นนะครับ เพื่อช่วยในการเติม soul เนาะ แล้วก็ฝ่ามือด้วย แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายครับ อย่าง No Light King Death Anchor ครับ ใส่ไปเลยสี่ใบ ตัวนี้จะเป็นตัวต่อ combo ในการเอา Fifth Element มา ride นะครับ แล้วก็แบกคีตีนะครับผม โอเค ใส่ไปเกียร์สามก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นตัวของกิฟเนาะ Dark Irregular นะครับ เป็นกิฟ protect นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะติด protect ไว้นะ เป็น protect หนึ่งกับ protect สองนะครับ ก็จะติด อ่า ทางแอปเนี่ยแนะนำว่า protect สองเนี่ยติดไปสักหกเจ็ดใบ ก็น่าจะเหลือเฟือนะ แต่สำหรับคนที่คิดว่าอาจจะได้เล่นนานๆหน่อยก็ อ่าติด protect ไว้เยอะๆเลยก็ได้นะ protect สองเนาะส่วน protect หนึ่งเนี่ยคิดว่าน่าจะได้ใช้ประมาณ จริงๆสี่ใบก็น่าจะเหลือเฟือนะ แต่ว่าคิดว่าติดไว้ดีเยอะดีกว่าไม่มีนะครับ มีเยอะดีกว่าไม่มีเนาะ ก็ติดไปประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับก็จะมาเข้าสู่ช่วงวิธีการเล่นเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะอยู่ช่วงกับวิธีการเล่นเลยนะครับอ่าหลายๆคนนะครับก็อาจจะมีคำถามนะว่าทำไมรถไม่จัดสายดันทาเรียนหรือก็คืออีนากากนะครับ ก็ลองแล้วนะครับ มันได้แค่ป้องกันเนาะเราจะชนะนะครับ เราจะชนะเพราะฉะนั้นเราต้องเล่น No Light King นะโอเคเซตมือไว้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้กองการเราอยู่ในสภาพสุ่มผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะเล่นได้ยังไงนะอ่ะ turn จั่วครับ โอ้จั่วแนะนำนะครับ ถ้าใครมีเมือกให้ไหลเมือกนะครับ ไหลเมือกไปเลยแล้วก็เริ่มจั่วโอเค อ่ะ เราเริ่มก่อนนะปา damage ชุบโอเค turn จั่วครับสำหรับคนที่มี Werewolf บังคับให้ ride Werewolf นะครับ เพราะว่า Werewolf จะเป็นตัวสำคัญเนาะ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรครับสำหรับ Dark ช่วงต้นเกมเราต้องตีๆแค่นี้แหละครับ เล่นง่ายๆเนาะ Werewolf เมื่อตี van นะครับ อันนี้ก็ชาร์จสองไปก่อน ride soul เพิ่มแล้วนะครับได้เช็คปุ๊บโอเค ต่อไปนะครับ ก็เราอาจจะเอาใบนี้ไปการ์ดก็ได้นะครับ ถ้าเราคิดว่าอีกฝ่ายมีสองข้างเงี้ยการ์ดข้าง การ์ดเสร็จตัวนี้เนี่ยได้ soul charge หนึ่งเราก็ปล่อย dam หนึ่งก็ได้อืมเริ่ม turn ครับ stand draw เราก็ ride เป็น Demon Eater ครับ การใช้ protect นะครับ เลือกแล้วนะครับว่าแล้วแต่ deck ที่เจอเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะตีตาว่าเป็น protect one แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเล่นง่ายสุดนะ โอเค แล้วก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับ อาจจะต้องหาเรียนหนึ่งตัวไปตีครับ อะไรก็ได้ครับ อาจจะเอาฮิวไปโยนทิ้งยังได้เลยครับ ก็อาจจะโยนทิ้งไปแล้วก็เอา van ตีหนึ่ง counter blast เอาเข้า soul จั่วหนึ่งบวกหนึ่งหมื่นนี่แหละครับ คือข้อดี Eater มันได้มือเพิ่มเนาะ แล้วก็ได้เช็คไปสองใบปุ๊บปุ๊บโอเค โอเค ไม่มีอะไรครับ แล้วก็อ่าอาจจะปล่อยบ้างการ์ดบ้าง อาจจะปล่อยโดนขี้ปล่อยอ่ะอาจจะ guard guard มา guard ไปปุ๊บปุ๊บอืม ทุกการ์ดของ guardian นะครับทุก guardian ที่โดน retire ช่องการ์ดเนี่ยจะเข้า soul ของอีเตอร์นะ โอเคสมมติเราการ์ดเรียบร้อยแล้วเริ่ม turn เราก็จั่วครับอ่ะทีนี้เราก็มานับ soul ได้ครับว่า soul เรามีกี่ใบ นับไปเลยครับตอนนี้มี soul ทั้งหมดเก้าใบนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราก็มองว่าเราจะเล่นได้แล้วเนาะเราก็ ride ไปครับ No Life King แล้วก็ Protect One เข้าสนาม No Life King เนี่ยจะได้ชาร์จหนึ่งแล้วก็ว่าสองพันตาม soul อ่ะบาบาบาตอนนี้ soul น่าจะมีสิบเอ็ดใบเนาะ สิบเอ็ดใบก็จะ buff ไปสองหมื่นสองตัวของ No Life King ก็จะเป็นสามหมื่นสี่ โอเคพอเป็นสามหมื่นสี่เนี่ยถ้าที่แอดเล่นประจำเนี่ยนะครับก็จะเป็นโดลินต่อหลังเนาะ อ่ะทางการแนะนำว่าให้ใช้เมือกไปก่อนครับกันลืม ก็ใช้เมือกไปครับ ก็เมื่อ skill ใน soul เนาะจ่ายหนึ่ง counter blast เอากลับเข้าใต้กองแล้วก็ชาร์จสามครับ ชาร์จหนึ่งชาร์จสองชาร์จสามโอเคจากนั้นโดลินก็จะบวกไปหมื่นห้าแล้ว อ่ะแล้วเราก็ลงตัวนี้ก่อนเลยครับปุ๊บ skill เนี่ยเราก็เอาบอดี้คนละเข้า soul เนาะแล้ว van ก็จะบวกอีกหนึ่งหมื่นแล้วก็ได้หงาย counter charge ด้วย โดยที่ก็บวกห้าพันแล้วเราก็อ่ะเกวนบริเปอร์ ก็อาจจะ soul charge ปั๊บอืมแล้วก็ counter blast retire rear guard อะไรก็ว่ากันไปตามที่เราคิดว่ามันโอเคที่สุดสมมติผม counter blast ไป โอเคเราก็อาจจะ เอ่อ ลงอ่ะทีนี้เห็นชาร์จ soul สี่เนาะสี่ใบก็เป็นสองหมื่นละสี่ห้าแล้วแล้วก็อ่ะเก็บเข้า soul เป็นหกแหละ หกแล้วก็อาจจะลงบอร์ดไปให้เต็มเลยครับเต็มไปเลยแล้วก็สลับตำแหน่งไป โอเคแล้วก็ตีครับสลับตำแหน่งตี แล้วก็ตีเอาข้างนี้หนึ่งตีก่อนเนาะแล้วมันก็ตีครับตอนนี้มีอยู่สามหมื่นสี่ก็เป็นสี่หมื่นสี่จากวารีโคลารัสเนาะแนะนำมาครับอย่าเอาโดริน boost นะครับถ้าเราจะไม่ได้ Fifth Element เนาะอ่ะเราก็ได้ครับโนไลคิงอีเตอร์ อ่ะแล้วเราก็ถดเทค van เลย blast หนึ่งเก็บสามใบ เอามือหนึ่งใบเข้า soul อ่ะก็เอาอีเตอร์เข้า soul ครับ แล้วก็ superior ride ครับเป็นอีเตอร์ เพราะว่าเราไม่มี Fifth Element เนาะ โอเค แล้วก็ ride เป็นอีเตอร์ครับ จากนั้นก็ได้ protect one หนึ่งใบแล้วก็ตัวของโดรินเนี่ยจะเพิ่มอีกไปเพิ่มไปอีกสี่ใบก็เป็นสองหมื่นแปลว่าโดรินเนี่ยตอนแรกมีอยู่หก ก็บวกอีกสี่เป็นสิบโดรินจะบวกไปแล้วห้าหมื่นครับ อ่ะโดรินบวกห้าหมื่นตัวที่ได้มาตัวนี้บวกคีเนาะอันนี้ก็หมื่นสองตี แล้วก็เอา van ตีครับพอ van ตีเนี่ยก็กด counter blast van แล้วก็เอาเข้า soul จั่วหนึ่งใบแล้วก็บวกอีกหนึ่งหมื่น จากนั้น สามารถ soul สิบใบได้ก็คือ soul blast สิบนะครับเพื่อห้าม พี จี ได้ก็ soul ไปเลยสิบใบแล้วก็นับไปเลย ห้า สิบ soul blast สิบ แล้วก็ห้าม พี จี ครับโดยพลังตอนนี้ก็จะเป็น สองหมื่นสองเนาะบวกกับอีกหกพันเป็นสองหมื่นแปด เมื่อเข้า soul บวกห้าพันของโดรินไป เป็นสามหมื่นสาม สามหมื่นสามบวกกับอีกสิบ stack ของโดรินคือห้าหมื่น ก็เป็นทั้งหมด แปดหมื่นสาม เอ๊ะใช่ไหม อ่าใช่แปดหมื่นสาม ก็คือแปดหมื่นสาม สอง critical ห้า พี จี ท่านี้เป็นท่าที่แรงมากนะครับถ้าอีกฝ่ายยืนสี่ dam หรือสาม dam นี่ แทบจะต้องไม่ป้องกันเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าไม่ป้องกันเนี่ยเราก็ได้เช็คปุ๊บ ปุ๊บอ่าเรา trigger เราก็จั่วโอเคแล้วจังหวะนี้ส่วนใหญ่อีกฝ่ายจะตายแล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้ โอเค จบกันแล้วนะครับสำหรับ Deck Profile Dark Irregulars นะครับผมสำหรับใครที่อยากให้เอา deck ไหนมาทำอ่าสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้หรือคลิปอื่นของเราได้เลยนะครับ เราจะพยายามหามาทำให้นะ สำหรับวันนี้พวกเรา AYAMA Capital ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย